Well, it's <laughs>
ตอนนี้ผมก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับผม เลยประมาณสามกิโลนะ จริงๆผมต้องมาก่อนนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณเกือบบ่าย เกือบบ่ายสองแล้ว เกือบบ่ายสองแล้วนะครับผมตอนนี้ งานเขาเริ่มกันประมาณบ่ายสองครึ่งนะ พอดีเมื่อกี้เขาโทรมาถามผมว่าผมถึงไหนแล้ว ผมบอกว่าผมใกล้จะถึงแล้วเลยประมาณ ไม่เกินสองกิโล ไม่เกินสิบนาทีผมก็ถึงแล้วผมบอกเขากำลังเดินทางอยู่ผมบอกเขาโอเคครับ ตอนนี้ผมก็ถึงแล้วนะครับผม ถึงที่หน้างานแล้ว แต่ว่าผมยังเข้าไปไม่ได้นะ เพราะผมต้องรอเขามารับผมนะครับผม ผมสังเกตว่าทุกคนเขาใส่สูทกันหมดเลยนะครับผม ถ้าเป็นผู้ชายนะ ใส่สูทกันหมดเลยอ่ะ มีผมคนเดียวอ่ะที่ใส่ชุดยีนอ่ะตอนเนี้ย <laughs> โอ้โห แปลกมากเลยนะ จัดงานก็ใกล้ๆบ้านแกเลยนะครับผม บ้านเขาอยู่ข้างบนนี้นะฮะ แต่เขาเลือกจัดงานใกล้บ้านมากเลยว่าหล่อเลยนะวันนี้เฒ่าแก่ผม โอ้โห เน่ช่างคุณจาวายโยพระอันวายโยอินเฮโย
이리야?
เย่โหยังหล่อเลยนะวันนี้ ตอนนี้ผมก็ถึงแล้วนะ โอ้โห แต่ก็ต้องรออีกครึ่งชั่วโมงนะครับผม เพราะว่าห้องเขายังไม่ว่างนะ ต้องให้ถึงบ่ายสองครึ่งก่อน วันนี้เขาแต่งกันหลายคู่นะครับ ห้องก็เลยต้องผลัดกันใช้นะครับผม พอดีเมื่อกี้ถามแล้วแกว่าทำไมไม่ไปสักที กาแฟครับกาแฟ ทุกคนดูนะครับ นายจ้างของผมอ่ะเขาแต่งตัวอย่างหล่อเลยนะ แต่ถุงเท้าเขาไม่ผ่านเลยนะ ช่างนี่ก็เบอร์
양말.
ยังมาหล่อหมดนะทั้งชุดนะ ถุงเท้าไม่ผ่านนะ ตอนนี้ก็ชุลมุนมากเลยนะ เพราะว่าใกล้จะถึงบ่ายสองครึ่งแล้วนะครับผม คู่ก่อนหน้าของเราเนี่ยเขาก็กำลังออกมากันนะครับ ตอนนี้ลูกสาวเฒ่าแก่กำลังจะได้เข้าไปแล้วนะเพราะห้องว่างแล้วนะครับผม ดูครับตอนนี้ชุลมุนมากเลยครับคนเขากำลังออกมานะ พวกเรายังไม่ได้เข้าไปเลยอ่ะเขายังออกมาไม่หมดเลยอ่ะ ตอนนี้เราก็ได้บัตรมาแล้วนะฮะ นี่ก็บัตรกินข้าวนะ ใครจะกินข้าวต้องมีบัตรอันนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นห้องอาหารของเขานะครับผม โอ้
ผมกะว่าจะถ่ายบรรยากาศในงานนะ เพื่อนเถ้าแก่ดึงผมมากินข้าวเฉยเลยอะ
อันนี้เป็นปลาไหลนะ
아, 천천히. 천천히 드세요. 음. 술도, 술도 이, 이, 포도마다 이렇게 못 갖고 가고, 여기 뱃속에나 갖고 갈 수 있어. <laughs> 저 뱃속에다 갖고 가야 돼. 여기다, 여기다 넣으면 안 돼, 마, 여기다, 여기. 여기 주머니에다 넣으면 안 돼.
아니, 씨발할까 마스크 안 갖고 왔다고. 마스크 쓰라고.
응? 맞아. 음.
ผมอยู่กับ
큰일 나.
ผมอยู่กับคนแก่
큰일 나.
어쩔 수 없어.
นะ อยู่กับ ผู้ใหญ่นะผมก็เลยเสียงดังไม่ได้นะ
아, 시대가 그런 걸 뭐. 예?
음, 시대가 그런 거야.
เสียงเขากลบเสียงผมเลยอ่ะ
그럼, 뭐.
นี่เห็ดหอมอ่ะ อร่อยมากเลย
야, 너 없어서 일 못하잖아. 너 없으니까 막 일 못하잖아.
เนี่ย 사장님이 혼자 하니까.
그러니까. 음.
음.
일을 못하니까 또 사장님 놀고 있고 이름 빠구라지잖아.
음.
음. 아까 사장님 아클리도 엄청 많아 인 인할 사람 없어 그냥. <laughs>
그런 게 좀 풀려야 할 텐데. 아.
ดูครับ
이게 이다. 여기는 종이컵만 있으니까 플러스가 없고.
감사합니다.
야, 난 따라줄게.
어, 감사합니다.
넌 막 진짜 영광인 줄 알아.
영광인 줄 알아.
이렇게 정성스러워서 마누라한테도 이렇게 안 따로. <laughs>
아,
ถ้าเขาเทเบียร์ให้เราต้องรับสองมือนะ
내가 그래.
ถ้าเราเป็นเด็กแล้วเขาเป็นผู้ใหญ่
야, 한잔해.
เออ
아, 자, 건배야.
어.
아이, 건배.
เบ
응.
나도 맥주 한번 맛 좀 봐야지.
그래. 자, 여, 여기 있잖아.
아, 여기다 따라 먹으면 돼요. 이렇게.
คนที่นั่งกับผมอ่ะสามคนเป็นเพื่อนเฒ่าแก่
여기 테라밖에 없어.
ไม่ใช่เพื่อนหรอกมั้งน่าจะเป็นพวก
원래 카스.
อ่าคนที่ทำธุรกิจกับแก
옛날엔 다 카스 먹었지.
เพราะผมเคยเห็นหมดแล้วสามคน นี้อ๋อสองคนสองคน
우리도 카스 먹, 카스 세대인데 지금은 맥주 맥주도 엄청 많이 나오고 일본 맥주도 많고
เคยเห็นแต่อีก คนหนึ่งมันเป็น แกเป็นทหารนะ ผมไม่เคยเห็นแก
뭐요, 그 저기 중국 맥주.
เป็น
안 맞아.
중국맥주
พี่พี่ชาย
칭따오가.
เป็นพี่ชายเฒ่าแก่
칭따오니 뭐니 또 중국 맥주.
아, 그게 원래 칭따오라고 그 동네가 독일 맥주가 정통 독일 맥주.
เขาเสียงดังมากเลยผมไม่กล้าเสียงดังเลย
아, 에.
홍콩
ข้างในเขาจะแต่งงาน
뛰지만 그 변들을 내가 중국사 봤을 때는 아닌데
เขาจะจัด งานแต่งกันแล้วก็
어차피 섬이고.
พอเสร็จ งานพิธี
어차피 섬이고 뭐 또 별 볼 일 없거든.
อะไรของเขา
네.
กล่าวนู่นกล่าวนี่เสร็จแล้วเขาก็จะเดินมาที่ห้องอาหารนี่นะ
근데
그 저 저 저기 그
เดินมาขอบคุณแขกทุกคนนะ
청일전쟁하고 지면서
แต่ตอนนี้เขายัง
대만을 줬는데 저기 저 저 배상금으로
ยังไม่เสร็จงานเรามากินก่อน
중국 놈들이
กินรอเขานะเดี๋ยวเขาจะเดินเข้ามา
그때 그 무렵에 저 대만은
ขอบคุณแขกทุกคนนะ
나는 우리 큰놈이
หน้าผมเริ่มแดงแล้ว
큰 외할아버지는 산지가 좀
น่าจะใกล้จะเมาแล้ว เริ่มเมาแล้วนะเริ่มเมาแล้ว
저, 저기 현충원에 이렇게 묻혀 있어.
แต่เราจะไม่กินให้เมานะ
양, 양쪽이 다. 저기 어머니 아버지가.
เราจะให้มันกึ่มกึ่มพอนะ
어, 그럼 걔는 지금 근무가 없어?
ผมกลับบ้านคนเดียวนะเดี๋ยวกลับบ้านไม่ถูก
없어. 외동딸이야.
며느리가?
어, 어.
อืม
근데
그럼 대전이겠지 뭐.
ผมคิดว่างานน่าจะจบแล้วพอดีเห็นเฒ่าแก่เขา
대전은 아니고 그 뭐 하나도 그래.
ออกมากันแล้วนะเห็นลูกเขาลูก
거기, 거기를 이제
ลูกเขยเขาเริ่มออกมา
현충원은 대전하고 거기밖에 없잖아.
แล้วเริ่มขอบคุณ แขกแล้วอยู่ฝั่งนู้น
아니 아니야. 많아.
또 있어?
แต่เราก็
응, 많아. 응?
그래서.
นั่งอยู่กับที่นะครับ
그래갖고 이제
เพราะคนมันเต็มหมดเลยข้างๆอ่ะเขากำลังเดินขอบคุณแขกอยู่นะ
그 도봉구에
음, 아유, 잘 물었네.
닮은 게 아니고
เดี๋ยวคงจะเดินมาฝั่งเนี้ย
왜?
그 걔가 저기
กินข้าวเสร็จก็ ผมก็กลับบ้านละ
뭐라 그럴까 패션 저기들
ไม่ได้เจอเฒ่าแก่คนนี้นานมากนะ
그 가닥을 있다 보니까 굉장히 까칠해요.
นานนานนานมาก
애가?
진짜 또 지들 살아남는 그런 것도 있어.
ไม่เหลืออะไรละ
아유, 많이 먹어라. 아유, 난
많이 들어요.
나 김구가 온 줄 알았어. 김구 선생.
아, 멋있습니다.
에? 아, 날
아니 저기
안녕하세요.
하남 애들한테 연락 안 했나 봐?
에?
하남은?
อันนี้เป็นปูนะ
와이프가 벌어도 줘야지.
อือหือ
야, 그래도 그 삼 개월 동안 안 주고 저기 해놓으면 나도 배워야 돼.
อันนี้หอมมากเลยอ่ะ
음, 안 주는 방법을?
เฒ่าแก่ มาที่โต๊ะแล้วก็ไม่ไปแล้ว
그러니까 삼 개월.
เมียเขาไปแล้วไป ขอบคุณ
어휴, 난, 난 도끼 들고
แขกแล้ว
그 대신
쫓아올까봐 난 뒤끝이 무서워서.
แกยังไม่ไปอีก
한 달에 거의 피씨가 오, 육 톤 나가는 것 같아.
ขี้โม้กับ เพื่อนอยู่นะ
그걸로 사는 거요.
หน้าแดงแล้ว
매달하고 이제 아마 저 물건 쌓인 거 다
저, 이거 더 먹어.
소화할 거예요.
더 갖다 줘.
เซบอนคาตาโอเซ
아우.
신경 쓸 거 없어. 다 소화할 거예요. 한 삼백 톤까지는 내가 지금 확보해놓고 있으니까 신경 안 써도 될 거요.
그 창고를 구하느라 그랬냐?
에이, 그거 구해다가 아이, 지금 그냥 내가 포기했어. 아이, 너무 비싸게 달라고 그러고 시간이 너무 촉박하고.
근데 그 밭을 나대기로 돌리면 되잖아.
아, 거기 일부 저기 고속도로로 편입됐잖아요.
아,
편입되고 또 그 금방 또 그거에 그거를 내가 못해. 왜냐면은
ไปลาแกก็กลับได้เลยแกบอกเพราะว่า
그때 그 자리잖아요.
ลูกๆเขาจะได้ไปฮาเลมูนนะ เฒ่าแก่ก็จะไป
어, 물건 쌓는 데가 너무 쉬워.
ทำธุระต่อนะครับ
많이들 드셔.
똑같이 여기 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 저기
많이. 그래.
여기 진짜 다 붙이고 또 옮기고 옮기고 원상복귀 해놓고 싸고 맨날 그거 하고.
ตอนนี้เราก็นี่ครับมาดูผลไม้นะผลไม้เยอะมากเลยนี่ครับของผมอันนี้กินกันสี่คนนะอันนี้คือตบท้ายนะของเป็นผลไม้นะครับผมตบท้าย